อยู่ไต้หวันเคยลองซุปหม่าล่าอันนี้ยัง เสร็จแล้วหน้าตาประมาณนี้น่ากินไหม ของที่ใช้ทั้งหมดก็ประมาณนี้ เต้าหู้อันนี้อร่อย ไม่แข็งหรือนิ่มจนเกินไป 30 เหรียญเอง เนื้อก้อนนี้ 250 เหรียญ เอาพังผืดที่ติดกับเนื้อออกนิดหน่อย เพราะว่ามันจะเหนียว ตั้งน้ำเหยาะเกลือไปนิดนึง ใช้ไฟกลางตุ๋นเนื้อ จนมีฟองแบบนี้ขึ้นมาแสดงว่าใกล้จะได้แล้ว อย่าคนแรงนะ เดี๋ยวตัวฟองมันจะแตกตัว ซุปจะไม่ใส ตุ๋นทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาที วันนี้เราใส่เต้าหู้ 3 อย่างเลย เรากับพ่อบ้านชอบฟองเต้าหู้คนละแบบ จะได้กินแบบฟินๆ เนื้อส่วนนี้เหมาะกับการตุ๋นมาก มีเอ็นแทรกแบบกรึบๆ เคี้ยวสู้ฟันดี น้ำหม่าล่าตัวนี้ใช้ครั้งแรกมาดูไปพร้อมๆ กันเลยทุกคน พ่อบ้านใช้น้ำต้มเนื้อเมื่อกี้ผสมกับน้ำหม่าล่าซองนี้ สิ่งนี้คือฮอนดาชิ เป็นอูมามิจากธรรมชาติ น้ำเริ่มเดือดพ่อบ้านใส่ฮอนดาชิ มิรินนิดนึง เป็นเหล้าหวานแอลกอฮอล์ต่ำ แน่นอน taste ไทยก็ต้องน้ำปลาปะ ขวดเท่านี้ 30 เหรียญ พ่อบ้านสายแซ่บเติมพริกเข้าไปอีก ตบด้วยพริกไทย ปรุงซุปถูกใจแล้วก็ใส่เนื้อลงไปเลย ต่อด้วยฟองเต้าหู้แห้ง ผักชนิดแข็งก่อน ลองเอากระเจี๊ยบมาใส่ในหม่าล่าครั้งแรกอร่อยอะ ต่อด้วยผักใบอ่อนใส่แบบท่วมๆ ทุกคนหม้อนี้เรากับพ่อบ้านกินสองคนวันเดียวหมดอะ เย้ เสร็จแล้วน่ากินไหมทุกคน ได้เวลาที่รอคอย เมนูนี้เหมือนจะคลีนแต่ก็ไม่ปะ โอเค อร่อยให้อภัยละกัน ตัวซุปเขาปรุงมาดีอยู่แล้ว เราปรุงเพิ่มนิดเดียวเองอะ ถุงละ 149 ถือว่าโอเคนะ ไม่แพงเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เรากับพ่อบ้านด้วยนะ พี่ๆ เพื่อนๆ ในไต้หวันมีเครื่องปรุงอะไรแนะนำเราบ้าง ทิ้งพิกัดไว้เลยนะ เดี๋ยวเราไปลองตาม ไว้มาแชร์เมนูบ้านเราใหม่นะ Thank you for watching ค่ะ